ครัวครูเกณฑ์ สวัสดีครับ วันนี้นำเสนอแก๋งยอดฟักแก้วใส่กระดูกหมูครับ ก่อนจะไปชมวิธีก๋านทำก๋านเยียะนะครับ ฝากกดไลก์กดแชร์เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อครูเกณฑ์ตวยนะครับผม ไปผ่อวิธีก๋านทำได้เลยครับ ไปเลย อันนี้คือส่วนผสมของแก๋งยอดฟักแก้วใส่กระดูกหมูนะครับ นี่ครับ หัวใจ๋หลักของผมครับ เป๋นยอดฟักแก้วครับ อ่อนๆ สดๆ เลยครับผม แล้วก็จะมีครับ กระดูกหมูครับ ได้มา 50 บาทครับ กับเลือดครับ อันนี้ก็เป๋นพริกแก๋งมันครับ พริกแก๋งเมืองๆ เฮาครับ ก็จะมีพริกแห้งครับ มีขี้มิ้น กระเทียม ข่า หอมแดง จะไคร้ครับ หัวเกิ่งครับ แล้วก็มีใบมะกรูดครับ ไว้ใส่ทีหลัง พริกแห้งนี่ก็ประมาณ 12-13 เม็ดนะครับ แล้วก็มีนี่ครับ ป๋าฮ้าสับครับ จ้อนนึ่ง แล้วนี่ครับ ของเมืองๆ เฮาขาดตึงบ่ได้ครับ เป๋นเม็ดหอมป้อมครับ นี่ครับ เม็ดหอมป้อม แล้วก็นี่ครับ ใผจะบ่ใส่ก็แล้วแต่นะครับ ส่วนตั๋วครูเกณฑ์นี่มักขนาดครับ บ่าแขว่นครับผม แล้วก็นี่ครับ เพิ่มความเหมาะความลำแหมครับ ก็จะใส่เป๋นรสดีก้อนนะครับ คนอร์ก้อนครับผม ไปครับ ไปต๋ำพริกแก๋งกั๋นก่อนเด้อ ก่อนอื่นครับ ใส่เกลือเข้าไปสักหน้อยนึงครับ แล้วก็ใส่นี่ครับ ตี้ว่ามันต๋ำยากๆ นะครับ เม็ดหอมป้อมกับบ่าแขว่นครับ ต๋ำหื้อมันละเอียดก่อนครับผม ไปครับ ต่อไปผมก็จะใส่พริกแห้งครับ ข่า จะไคร้ครับ ต๋ำเลยครับ ต่อไปผมก็จะใส่นี่ครับ กระเทียม หอมแดง ขี้มิ้นครับ ต๋ำเลยครับ ต่อไปก็ใส่ป๋าฮ้าเลยครับ ไปครับ ต๋ำเข้าๆ กั๋น ดังไฟเรียบร้อยแล้วครับ ฮ้อนก่ำลังดีครับ ผมเอากระดูกหมูกับนะครับ พริกแก๋งมาครับ เดี๋ยวลงมาผัดตวยกั๋นเลยครับ ผัดหื้อปอกระดูกกับจิ๊นตึงนะครับ หมกพริกแก๋งหอมๆ นะครับผม ผัดไปครับ ผัดหมกปอแห้มๆ นะครับ วันนี้ได้กิ๋นคนเดียวครับ ได้กิ๋นคนเดียวครับ ลูกบ่าวก็เข้ากรุงเทพฯ ไปละ ไปเฮียนต่อมหาลัยครับ ลูกสาวก็ปาไปส่งบ้านละ น้องเอวา ส่วนภรรยาก็ทำงานอยู่จังหวัดอุทัยครับ เยียะกิ๋นคนเดียวครับวันนี้ อยู่บ้านกั๋นกับหมาสองตั๋ว คนตั๋วหมาตั๋วครับ เป๋นหยัง อยู่ได้ครับ หมกเอี้ยครับ หื้อดีครับ เอาน้ำลงเลยครับ น้ำล้างครก วันนี้ใจ๊ครกเครื่องจักร เครื่องจักรหนักครับ ต้องบดละเอียดครับ เอ้ย แล้วเฮาก็ปู๊นนะ จะตุ๋นปู๊นนะครับ สักเกิ่งชั่วโมงถึง 40 นาทีครับ ตุ๋นหื้อกระดูกมันในครับ โอเค กระดูกเปื่อยดีแล้วครับผม ใส่ขนอก้อนครับ เลย ยอดฟักแก้ว ยอดฟักแก้วครับ หื้อมันปอสุกครับ เดี๋ยวปรุงแหมหน้อยนึ่งครับ เม็ดน้ำลายเมนูนี่ครับ โอเค ปิดฝาครับ ฝาไว้ก่อนครับ ยอดฟักแก้วเฮาสุก ต้องต้มเมินครับ ผักมันจึงสุกครับ ใส่เลือดไปสักหน้อยครับ ความเข้มข้นครับผม เย้ ปอแล้วครับ ต่อไปผมก็จะปรุงแล้วครับ ใส่ใบมะกรูดลงไป มีความเค็มของป๋าฮ้าวแล้วครับ ก็จะใส่เกลือสักหน้อยครับ เกลือครับ ใส่แหมนี่นะ ใส่ผงชูรสครับ ใส่ช้อนชา ปากครับ คน หอมเครื่องแกงขนาดเลยครับผม เข้มข้นครับผม จิ้มสักหน่อยครับ จับเบ๊ะครับผม ตักเสิร์ฟใส่ถ้วยครับ ตักเสิร์ฟใส่ถ้วยครับผม หอมเครื่องแกงขนาดครับ จิ๊นนี่ยังเปื่อยเลยครับ มาเด้อ กิ๋นข้าวแลงตวยกั๋นครับ ฮ้อนๆ เลยครับผม ข้าวนึ่งฮ้อนๆ ต้องเข้าแล้วครับ บ๊ายบายครับผม